ระยะก่อนเกิดเฝ้าระวังติดตามข่าวกรมอุตุนิยมวิทยา ศึกษาการรับมือสถานการณ์น้ำท่วม เตรียมอาหารสำรองไว้เพื่อช่วยชีวิตในยามคับขัน เคลื่อนย้ายพาหนะหรือสิ่งของ
ระยะเกิดสาธารณภัย ปัญหาและผลกระทบทางการสาธารณสุข ผู้ประสบภัยเสียชีวิต บาดเจ็บ สภาพจิตใจได้รับการกระทบกระเทือน อาจใช้การเผชิญปัญหาที่ไม่เหมาะสม ระบบบริการสุขภาพ ไม่สามารถให้บริการได้เต็มที่ เนื่องจากขาดประสิทธิภาพ บุคลากรไม่เพียงพอ อุปกรณ์ไม่พร้อม บุคลากรมีประสบการณ์การรับสาธารณภัยน้อย ไม่สามารถเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้
ระยะเกิดสาธารณภัย ปัญหาและผลกระทบทางเศรษฐกิจ ผู้ประสบภัยสูญเสียทรัพย์สิน แหล่งที่มาหากิน ประเทศชาติต้องจัดสรรงบประมาณเพื่อบรรเทาสาธารณภัยและฟื้นฟูสภาพ ปัญหาและผลกระทบทางสังคม การเมืองและการปกครอง พบได้กรณีที่สาธารณภัยนั้นต้องมีการอพยพผู้ประสบภัยจำนวนมากมาพักอาศัยร่วมกันชั่วคราว
เกิดสาธารณภัย ปัญหาและผลกระทบทางสังคม การเมือง และการปกครอง การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว การเกิดการโจรกรรมทรัพย์สินภายในบ้าน ปัญหาและผลกระทบทางสาธารณูปโภค การคมนาคมขนส่ง การประปา การไฟฟ้า และพลังงานอื่นๆ รวมถึงการคมนาคมขนส่ง ถูกทำลายหรือถูกตัดขาด ปัญหาและผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมอาจถูกทำลายหรือขาดสมดุลได้บางครั้ง อาจกลายเป็นแหล่งเอื้อต่อการแพร่โรคระบาดได้ ระยะหลังเกิดสาธารณภัย ปัญหาและผลกระทบทางสาธารณสุข ผู้ประสบภัยหรือญาติ มีปัญหาทางด้านจิตใจ เกิดการสูญเสียสิ่งของที่รัก ความเครียด ซึ่งหากการเผชิญปัญหาโดยไม่เหมาะสม อาจก่อให้เกิดโรคทางจิตได้ ระบบบริการสุขภาพ ให้บริการเองอ่อนล้าจากการปฏิบัติงาน ทำให้ปฏิบัติหน้าที่ไม่เต็มที่ ปัญหาและผลกระทบทางเศรษฐกิจ ประเทศชาติต้องการจัดสรรงบประมาณเพื่อฟื้นฟูบูรณะสิ่งที่เสียหาย ปัญหาและผลกระทบทางสังคม การเมือง และการปกครอง พบได้ในกรณีที่สาธารณภัยนั้นต้องการอพยพผู้ประสบภัยจำนวนมากมาย ที่พักอาศัยร่วมกันนั้นมีไม่เพียงพอ ระยะหลังเกิดสาธารณภัย ปัญหาและผลกระทบทางสาธารณูปโภค การคมนาคมขนส่ง ปัญหาจากการถูกตัดขาดและการทำลายสาธารณูปโภค เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นขาดแคลนทำให้ราคาสูงขึ้น ปัญหาและผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม เป็นระบบนิเวศที่สมดุลอาจถูกทำลาย ย่อมทำให้เกิดปัญหาที่เป็นลูกโซ่
ประเมินความเสี่ยงการเกิดสาธารณภัยน้ำท่วมภาคเหนือ ขั้นที่ 1 จากเหตุการณ์น้ำท่วมภาคเหนือทำให้ได้รับผลกระทบมากมาย เมื่อเทียบกับน้ำท่วมภาคเหนือในปี 2554 มีน้ำท่วมมากกว่าปี 2567 แต่ปี 2567 ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยมากกว่า เช่น เชียงราย น่าน และสุโขทัย แต่ในขณะเดียวกันก็ชี้ให้เห็นว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นยังมีปัจจัยซับซ้อนมากกว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติ นั่นคือกิจกรรมของมนุษย์ที่ทำให้ภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ถือเป็นอุทกภัยรุนแรง ขั้นที่ 2 จากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำท่วมภาคเหนือ ส่งผลให้เกิดความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นผู้คน สัตว์เลี้ยง สิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัย พืชผลทางเกษตร เกิดการบาดเจ็บ และเสียทรัพย์ต่างๆ ขั้นที่ 3 จากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำท่วมภาคเหนือ กระแสน้ำไหลเชี่ยว น้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าอพยพไม่ทันอาจทำให้ประชาชนและสัตว์เลี้ยงจมหายไปกับกระแสน้ำได้ สิ่งปลูกสร้าง โรงงาน หรือสาธารณสถานอื่นๆ ถ้าไม่แข็งแรงพออาจจะพังทลาย ทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านอาจจมหายไปได้ ระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ ท่วมพืชผลทางเกษตร คนและสัตว์ไม่มีที่อยู่อาศัย ทำให้เกิดความเสียหายได้ ถ้าอาณาเขตแผ่กว้างออกไปมาก ก็จะทำให้ได้รับความเสียหายมาก และน้ำอาจจะพัดพวกดินโคลน ต้นไม้ หรือสิ่งปรักหักพัง อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินและร่างกาย ขั้นที่ 4 ประชาชนควรติดตามสถานการณ์ ถ้าหากระบบเตือนภัยไม่เหมาะสม หรือประชาชนไม่สนใจ น้ำขึ้นสูง การเตรียมตัวในการอพยพไม่ทัน ทำให้ทรัพย์สินจมหายและเสียหายได้ การสื่อสารและสาธารณูปโภค โทรศัพท์ วิทยุสื่อสาร ถนนหนทางถูกกระแสน้ำพัดพังทลาย มีน้ำท่วมขังเป็นระยะๆ ทำให้การติดต่อถูกตัดขาด ประชาชนขวัญเสีย สุขภาพจิตเสื่อม ไร้ที่อยู่อาศัย ขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค ส่งผลให้เศรษฐกิจเสียหายไปอีกด้วย รัฐบาลต้องเสียค่าใช้จ่ายในการอพยพผู้คนและสัตว์เลี้ยง การจัดหาที่อยู่อาศัยชั่วคราว ตลอดจนการบริการสาธารณูปโภค และรักษาพยาบาลเมื่อเกิดความเจ็บป่วย
ขั้นที่ 5 ผลกระทบที่ได้ ผู้คนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ผู้คนอาจจะเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ เนื่องจากต้องเดินลุยน้ำนานๆ เกิดเป็นโรคเท้าเปื่อยได้ สัตว์เลี้ยง ทรัพย์สิน พืชผลทางการเกษตรและสิ่งปลูกสร้าง ได้รับความเสียหาย ส่งผลให้เศรษฐกิจเสียหายอีกด้วย ไม่มีที่อยู่อาศัย ขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค เมื่อน้ำลดหรือภาวะอุทกภัยได้ผ่านไป ประชาชนที่ประสบอุทกภัยก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนที่ชำรุดเสียหายไป ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจัดเตรียมที่สำหรับเพาะปลูกใหม่ จัดซื้อหรือหาพืชพันธุ์ต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการปลูกทดแทนส่วนที่เสียไป และรัฐบาลก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบูรณะสิ่งปรักหักพังต่างๆ เพื่อให้กลับมาสู่สภาพเดิม ซึ่งเป็นเงินจำนวนมาก มีผลทำให้เศรษฐกิจของประเทศถูกกระทบกระเทือน ขั้นที่ 6 ผู้คนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต สัตว์เลี้ยง ทรัพย์สิน พืชผลทางการเกษตรและสิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหาย ขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะที่ต้องเสีย ติดตามข่าวสารสถานการณ์น้ำท่วมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด สอนให้เด็กเล็กรู้จักป้องกันตนเอง เช่น ขณะน้ำท่วมไม่สัมผัสปลั๊กไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า เรียนรู้เส้นทางอพยพไปที่ปลอดภัยในพื้นที่ รู้หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินของหน่วยงานท้องถิ่น ขั้นที่ 7 ติดตามข่าวสารสถานการณ์น้ำท่วมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด หากอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ควรเตรียมกระสอบทราย เพื่อใช้อุดปิดทางที่น้ำจะไหลเข้าบ้าน เตรียมยกของขึ้นชั้นบนหรือที่สูง ให้พ้นจากระดับน้ำท่วม เรียนรู้เส้นทางการอพยพไปที่ปลอดภัยในพื้นที่ รู้หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินของหน่วยงานท้องถิ่น เตรียมอุปกรณ์สิ่งจำเป็นต่างๆให้พร้อม เช่น โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ทำอาหาร อาหารแห้ง น้ำดื่มสะอาด ยารักษาโรค เป็นต้น ควรปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า เตาแก๊ส ยกเบรกเกอร์ ปิดบ้านให้เรียบร้อย ก่อนออกจากบ้าน เขียนหรือระบุที่ฟิวส์หรือเบรกเกอร์ว่า ตัวใดควบคุมการใช้ไฟฟ้าจุดใดในบ้าน ศึกษาแผนฉุกเฉินของพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อม
การลดความเสี่ยงการเกิดสาธารณภัยน้ำท่วมภาคเหนือ 1. ติดตามข่าวสาร สถานการณ์น้ำท่วมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด 2. ให้ขนย้ายสิ่งของและเครื่องใช้ขึ้นที่สูง ย้ายเครื่องใช้ไฟฟ้าและสิ่งของให้พ้นจากระดับน้ำท่วม อพยพสัตว์เลี้ยง และเคลื่อนย้ายยานพาหนะไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย 3. เรียนรู้เส้นทางการอพยพไปที่ที่ปลอดภัยในพื้นที่ 4. ตัดกระแสไฟฟ้า โดยปิดสวิตช์ไฟและสับคัทเอาท์ ห้ามสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้า ขณะที่ร่างกายเปียกชื้น หรือยืนอยู่บนที่ชื้นแฉะ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการถูกไฟฟ้าดูด 5. ศึกษาแผนฉุกเฉินของพื้นที่ เพื่อเตรียมความพร้อม รู้หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินของหน่วยงานท้องถิ่น แจ้งเหตุสาธารณภัย สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนนิรภัย โทร 84
ระยะก่อนเกิด ตรวจสอบสภาพรถก่อนออกเดินทาง ให้ความรู้พื้นฐานกับอาจารย์และนักเรียน เรื่องการเอาตัวรอดจากทางประตูฉุกเฉิน ระยะเกิดสาธารณภัย ปัญหาผลกระทบทางการสาธารณสุข ผู้ประสบภัยเสียชีวิต พิการ หรือทุพพลภาพบาดเจ็บ สภาพจิตใจได้รับการกระทบกระเทือน ระบบบริการสุขภาพ ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ เนื่องจากไฟลุกลามรุนแรงเกินไป ปัญหาทางเศรษฐกิจ ผู้ประสบภัยสูญเสียทรัพย์สิน ประเทศชาติสูญเสียบุคลากรทางการศึกษา สังคมการเมืองและการปกครอง สังคมเกิดความสะเทือนใจในการสูญเสีย ทางสาธารณูปโภค คมนาคมขนส่ง จราจรติดขัด การคมนาคมขนส่ง มีผู้เข้าใช้บริการลดน้อยลง ปัญหาสิ่งแวดล้อม มลพิษทางอากาศ จากควันที่เกิดจากการเผาไหม้
ระยะหลังเกิดสาธารณภัย ปัญหาและผลกระทบทางสาธารณสุข ผู้ประสบภัย และญาติ การเสียชีวิต พิการ เกิดปัญหาทางด้านจิตใจจากการเกิดการสูญเสียคนที่รัก เกิดความเครียด ระบบบริการสุขภาพทำให้ปฏิบัติงานได้ไม่เต็มที่ เนื่องจากเข้าช่วยเหลือไม่ได้ ปัญหาและผลกระทบทางเศรษฐกิจ บริษัทต้องจัดสรรงบประมาณเพื่อฟื้นฟูบูรณะสิ่งที่เสียหาย รัฐยังสูญเสียรายได้จากผู้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร และการฟื้นฟูสภาพผู้พิการ ปัญหาและผลกระทบทางสังคม การเมือง และการปกครอง ทำให้ผู้บริการไม่ไว้วางใจในการใช้บริการ ทางบริษัทจึงเกิดความเสียหายของรายได้ที่ลดลง ปัญหาและผลกระทบทางสาธารณูปโภค การคมนาคมขนส่ง ก่อให้เกิดความล่าช้าต่อการฟื้นฟู ปัญหาและผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นมลพิษทางอากาศ ประเมินความเสี่ยงการเกิดสาธารณภัยไฟไหม้รถบัส ขั้นที่ 1 จากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทำให้ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก เกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ถือเป็นสาธารณภัยร้ายแรงอย่างยิ่ง ขั้นที่ 2 จากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัส ซึ่งส่งผลให้เกิดความสูญเสีย เกิดการบาดเจ็บและเสียทรัพย์ต่างๆ ขั้นที่ 3 จากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทำให้สูญเสียคุณครูและเด็กเป็นจำนวนมาก และมีเด็กๆบางส่วนที่ได้รับบาดเจ็บ รถบัสเกิดการไฟไหม้จากการรั่วไหลของก๊าซทำให้พื้นที่บริเวณที่เกิดเหตุมีควันไฟทำให้อากาศบริเวณนั้นเป็นพิษ จากการรั่วไหลของก๊าซทำให้รถบัสได้รับความเสียหาย ขั้นที่ 4 จากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัส เนื่องจากรถบัสมีอายุการใช้งานที่มาก และบริษัทติดตั้งก๊าซมากกว่าที่ยื่นขออนุญาต จึงเกิดการรั่วไหลของก๊าซทำให้สูญเสียคุณครูและเด็กๆเป็นจำนวนมาก เพราะเด็กๆขาดความรู้การป้องกันและการหนีเอาตัวรอดจากไฟ อุปกรณ์ป้องกันภายในรถไม่ครบ ประตูฉุกเฉินใช้งานไม่ได้ ทำให้พ่อแม่ญาติๆและผู้รอดชีวิตมีปัญหาทางด้านจิตใจ ขั้นที่ 5 ผลกระทบที่ได้รับมีผู้เสียชีวิต พ่อแม่ญาติๆและผู้รอดชีวิต ได้รับปัญหาทางด้านจิตใจ รถบัสเสียหายทำให้ผู้คนไม่กล้าขึ้นรถบัส และทำให้บริษัทอื่นๆขาดรายได้ จากเหตุการณ์นี้ควรเข้มงวดการตรวจสอบรถบัสมากขึ้น ก่อนออกเดินทางควรเช็คทุกครั้ง อุปกรณ์ป้องกันควรมีให้ครบ ควรเช็คประตูฉุกเฉินว่าใช้งานได้หรือไม่ ผู้โดยสารควรศึกษาเรื่องการเอาตัวรอดเมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสไว้ด้วย
ขั้นที่ 6 ควรเช็คบริษัทรถให้ดี ว่าบริษัทนี้เป็นยังไง บริการดีหรือไม่ รถบัสได้มาตรฐานไหม มีการใช้ก๊าซเกินกว่าที่ยื่นขออนุญาตไหม และควรมีระบบอุปกรณ์ฉุกเฉินที่พร้อม ครูควรสอนวิธีซ้อมหนีไฟให้แก่เด็กๆ ขั้นที่ 7 ควรเช็คว่าคนขับพร้อมที่จะเดินทางหรือไม่ และควรเช็คสภาพรถทุกครั้งก่อนออกเดินทาง สอนวิธีการป้องกันอุบัติเหตุ และวิธีการหนีให้แก่ผู้โดยสาร ตรวจเช็คอุปกรณ์ป้องกันภายในรถว่าใช้ได้หรือไม่
การลดความเสี่ยงจากการเกิดสาธารณภัย รถบัสไฟไหม้ 1. เลือกบริษัทรถที่มีความน่าเชื่อถือ 2. พนักงานขับรถต้องมีความพร้อมปฏิบัติหน้าที่ 3. ตรวจสอบว่ามีอุปกรณ์ความปลอดภัย เช่น ที่รัดเข็มขัดนิรภัย ค้อนทุบกระจก ถังดับเพลิง ประตูทางออกฉุกเฉิน เป็นต้น 4. เมื่อเกิดเหตุควรตั้งสติ คนขับรถควรดับรถ และลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ให้ผู้โดยสารทิ้งสัมภาระและหาทางออกฉุกเฉิน โดยใช้ค้อนทุบกระจก ก้มตัวต่ำลงให้อยู่ห่างจากรถบัสอย่างน้อย 30 เมตร 5. ตะโกนขอความช่วยเหลือและโทร 11669 หรือ 191